อยู่นี่ก็คือใช้งานปกติ
ใช้งานปกติฮะ
ส่วนตรงนี้เป็นส่วนงานอะไรฮะ
อ๋ออันนี้รับเงินฮะรับเงินรับได้ทั้งของนายจ้างและของมาตรา39มาตรา40และกองทุนเงินทดแทนใช่ไหมหนูนะ
ใช่ค่ะ ได้ทุกเคาน์เตอร์ค่ะ
แต่ทุกเคาน์เตอร์ครับครับ
ก็คือยังตั้งแต่คือยังทำงานอยู่เหมือนปกติทุกวัน
ค่ะทำอยู่ปกติค่ะ
นะฮะยัง มีใครมาร้องเรียนอะไรไหมว่าระบบมีปัญหาอะไรเงี้ย
ไม่มี อ๋อไม่มีนะคะก็คือระบบก็คือ
ไม่มีครับ
เป็นอาจจะมีบ้างที่แบบปิดปรับปรุงชั่วคราวแต่มันก็ไม่มากอะค่ะ
อ่า อ่าก็เป็นระบบปกติอะนะ
ก็คือยังใช้กันได้เหมือนเดิม
ใช้ปกติฮะเดิมเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมอยู่ไม่มีอะไรเปลี่ยน
คือคน ผู้ประกันตนที่เข้ามาก็คือใช้การได้ปกติ
ครับครับ
อ๋อแต่คือที่นี่ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
แล้วเครื่องอื่นนะฮะ
ฮะ
เครื่องอื่น
เครื่องอื่นก็ไม่มีครับก็เรื่องของประโยชน์ทดแทนเราไปดูประโยชน์ทดแทนไหมฮะที่ว่ากรณีคือเรามีระบบอะไรรองรับอยู่แล้วจะเช่นบางทีไฟดับอะไรมันก็มีระบบแมนนวลมีระบบอะไรคุยทำ ก็ครั้งคราวเท่านั้นเองนะครับ
แต่ท่าน ยอมรับเลยว่าที่จังหวัดเชียงใหม่สำนักงานประกันสังคมที่เชียงใหม่เนี่ยก็คือไม่มีปัญหาในเรื่องของระบบขัดข้องหรือ
ไม่มีปัญหาครับ ครับ
ระบบเครือข่ายที่ล้มเหลว
ครับ
ใช้การได้ตลอด
ใช้การได้ตลอดนะใช้การได้ครับ
ครับผมครับ ครับหัวหน้าครับเมื่อกี้ดูระบบของสำนักงานประกันสังคมที่สาขาเชียงใหม่ละ
ครับ
คราวนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับชาวบ้านที่ใช้บริการดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเฮ้ยระบบ
อ่า ครับ ครับ
หาว่าร่มแต่คนที่ใช้บริการจริงๆเป็นยังไง
อืม ครับได้ฮะ
นะครับเดี๋ยวลองสุ่มดู
ครับ
อ๋อ ครับ
จากที่ไหนฮะเนี่ยบริษัทอะไรครับ
จากร้านอภัย
อ๋อร้านอัมภัยอ๋อ มาเสียเงินสมทบประจำเดือน
เจ้า
อันนี้ก็คือ
เดือน 11ครับ
ใบตัวนี้ก็คือ
เป็นใบเสร็จ
ใบเสร็จที่ออกมาจากเครื่อง
ครับครับ
นะครับเป็นยังไงพี่ใช้เวลานานไหมกับตรงนี้
อ๋อไม่นานค่ะ
ปกติ มาที่เนี่ยมาทุกเดือน หรือว่า
ไม่ทุกเดือนค่ะ2-3 เดือนมาที
2-3 เดือนแล้ว เราก็ยังได้ใบเสร็จนี้กลับไปทุกเดือน
ค่ะได้ทุกเดือนค่ะ
มีไหมฮะที่ว่าต้องรอนานแล้วบอกว่าระบบมันล่มตรงเนี้ยมีไหมฮะว่ามันเสีย
อ๋อไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีฮะครับหัวหน้าครับนี่ก็เป็นห้องอีกห้องหนึ่งที่ว่า
ครับครับ ใช่
มีความสำคัญกับผู้ประกันตน
ครับอันนี้เป็นฐานข้อมูลของผู้ประกันตนเลยนะครับที่จะต้อง
นะครับ ครับ
ใช้ในการเงื่อนไขในการออกบัตรรับรองสิทธิ์นะครับ ตรวจสอบว่า เขามีสิทธิ์ไหมจะได้ออกบัตรหรือว่าแจ้งเข้าแจ้งออกที่นายจ้างมาหรือนายจ้างมาขึ้นทะเบียนตรงนี้นะฮะครับ
แล้วตรงจุดนี้ก็คือเป็นจุดบริการอยู่ละ
จุดบริการครับจุดบริการ
ที่ใช้ การเชื่อมต่อของระบบอินเทอร์เน็ตหรือ e-service
ใช่ถูกต้องครับ
ครับตรงนี้ผมจะทดลองดู ว่ามันใช้ได้หรือ
ได้ค่ะ ทดลองเอาบัตรคุณปรีชามีบัตรรับรองสิทธิ์ไหมคะ เดี๋ยวลองให้น้องคีย์
ใช้บัตรรับรองสิทธิ์เนี่ย
ใช้บัตรประชาชนก็ได้บัตร
บัตรประชาชน
ได้ครับ
ประชาชนก็ได้
ก็ได้ใบขับขี่ก็ได้ประชาชนก็ได้ครับ
ใบขับขี่ก็ได้ค่ะระบบเรารวดเร็วอยู่แล้ว
ครับ
ก็คืออยากรู้ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ครับเดี๋ยวให้น้อง
เดี๋ยวให้น้องเขาลอง
ได้ครับ
ซ่อมบัตรปริ้นบัตรให้หน่อยนะคะ
นี่
น้องไปดู
ครับครับ
ก็คือ
นี่ก็จะพิมพ์เลข13หลักของคุณปรีชาลงไปแล้ว
ครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้
เอาแบบช้ากว่านี้ไหมครับ
อันนี้เสร็จแล้วบัตรออกนี่แล้วค่ะ
อันนี้คือ
เสร็จแล้วครับ
บัตร
บัตรจะออกด้านหลังที่เครื่องปริ้น
อ๋อ คือ เมื่อสักครู่นี้เสร็จแล้วก็คือออกมาที่นี่เลย
ใช่เลย
ชื่อคุณปรีชาเลย
โทษนะ
นี่ครับ
ไหนอันไหนโอเค
อ๋อ
นี้
นี่ครับ
ใช้ เวลาเพียงไม่กี่นาที
อ๋อนี่ก็คือ
ไม่ถึงนาทีไม่กี่นาที
ใช้บัตรประชาชนเสร็จปุ๊บ สามารถออนไลน์แล้วก็ปริ้นตัวนี้ออกมาได้เลย
อืม
นะครับนี่ที่เห็นก็คือบัตรรับรองสิทธิ์ซึ่งที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ก็คือสามารถใช้ได้เลยสรุปว่าที่เชียงใหม่เนี่ย
ครับครับ ครับ ใช้ได้เลย ระบบไม่มีปัญหาครับยังใช้ครับใช้ในการปกติครับ
ระบบ ไม่มีปัญหาใช้การได้ปกติ นะครับ ที่เป็นปัญหาอยู่นะครับที่ทุกคนกังวลว่าเอ๊ะระบบมันล่มมันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้ครับผมมีคำตอบนะครับและผู้ที่ตอบดีที่สุดนะครับนั่นก็คือรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมครับเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวผมจะไปพูดคุยกับท่านครับถึงปัญหาที่เกิดขึ้นครับ
อืม อืม
ครับท่านผู้ชมครับปัญหาที่ระบบของเครือข่ายประกันสังคมล่มนะครับเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่ามีผู้รู้หรือกูรูรู้เรื่องนี้จริงๆครับวันนี้ท่านก็ได้มาดูงานที่เชียงใหม่นะครับนั่นก็คือท่าน รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมครับ ครับท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณปรีชา
รู้สึกว่าเราจะเคยเจอกันครั้งหนึ่งที่
เจอครับ จังหวัดหนองคาย
หนองคาย
ครับ
วันนี้ท่านลงพื้นที่มาที่เชียงใหม่เลย
ครับผมก็ต้องมาตรวจดูในการทำงานที่ว่าระบบของสำนักงานสังคมที่มีข่าวคราวนะครับว่าเป็นระบบที่ไม่ทำงานระบบล่มจอดำต่างๆนะฮะก็จะได้มาดูว่าสิ่งที่เราปรับหรือว่าเราแก้ไขรองรับสถานการณ์
ครับ ครับ
ซึ่งเราอาจจะไม่เรียกว่าล่มหรือว่าจอดำเพียงแต่ว่าเราหยุดให้บริการบางระบบเท่านั้นเอง ซึ่งในระบบต่างๆเนี่ยเรายังทำงานได้เป็นปกติ คุณวิชาจะเห็นไหมครับว่าขณะนี้ผู้ มารับบริการก็ยังให้บริการตามปกติ เพราะว่าในส่วนของที่มารับบริการเนี่ยเป็นเรื่องของงานประกันสังคม ซึ่งระบบไม่เสียหายระบบทำงานได้ปกติเหมือนเดิมตลอดหมดเลยแต่ระบบที่มีปัญหา
ครับ
เป็นบางระบบเท่านั้นเอง เพราะว่าเรามีการทำงานบนคอมพิวเตอร์ที่แยกจากกัน
ครับ
ระบบนั้นก็คืออันดับแรกเลยก็คือระบบของกองทุนเงินทดแทน
ครับ
นะฮะกองทุนทดแทนเนี่ยก็คือให้บริการนายจ้างลูกจ้าง กับในเรื่องของการบาดเจ็บเนื่องจากการทำงาน ทางนั้นนายจ้างเมื่อมาติดต่อเนี่ยก็จะมาติดต่อในเรื่องการชำระเงินสมทบ นะครับประจำปี
ครับ
แล้วก็ลูกจ้างก็จะมาเบิกจ่ายเงินทดแทนต่างๆนะครับ ในเรื่องของ ประกันสังคมในเรื่องของขอไปฮะในเรื่องของกองทุนทดแทนนะฮะตรงนี้ครับ
ครับ ก็คือหมายถึงว่าตอนนี้ก็ระบบก็ยังใช้ได้ปกติ
ครับระบบของกองทุนจริงๆเลยเนี่ยในการผ่านการทำงานออนไลน์เนี่ย
ครับ
ตอนนี้หยุดเราจะใช้ระบบของออฟไลน์ที่เราทำขึ้นมา
ครับ
คล้ายๆก็เหมือนกับว่าถ้าหากว่ามันหยุดการให้บริการเนื่องจากน้ำท่วมไฟดับหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็จะมีแผนสำรองตรงนี้เกิดขึ้นมาเลย
คือซึ่งปกติ มันเป็นอยู่แล้วถ้าเกิดน้ำไฟดับเงี้ยมันคือระบบการทำงานก็ต้องหยุดชั่วคราวอยู่แล้ว
ครับระบบการทำงานที่ผ่านไฟฟ้าหรือว่าออนไลน์เนี่ยก็ต้องหยุดนิ่งจากปลายทางต้นทางยังอยู่ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นในส่วนของ
ครับ
การทำงานที่จากต้นทางขณะนี้คือต้นทาง
ครับ
นะครับหยุดปลายทางทำงานไม่ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นไฟดับน้ำท่วมต่างๆก็คือปลายทางทำงานไม่ได้แต่ต้นทางทำงานได้อยู่
ครับ
ในลักษณะเดียวกันเราก็มีแผนสำรองว่าขณะนี้เมื่อปลายทางเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานได้แต่เราจะหยุดนิ่งการให้บริการเนี่ยไม่ได้การให้บริการต่างๆยังคงอยู่แล้วก็ต้องเทียบเท่า นะครับ นะฮะดังนั้นเนี่ยการทำงานก็คือว่าเราจะมีระบบการทำงานของกองทุนทดแทนเนี่ยก็ต้องใช้แบบฟอร์มอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ส่วนของนายจ้างหรือลูกจ้างที่ต้องมากรอกมาทำ
ครับ
เป็นเรื่องปกติ นั้นเมื่อนายจ้างเนี่ยเข้ามาแล้ว จ่ายเงินนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการออกใบเสร็จใบเสร็จครับใบเสร็จก็คือใบเสร็จด้วยมือ
อันนี้เป็นใบสั่งจ่าย
ใบสั่งจ่ายด้วยมือนะครับ
อันนี้เป็นใบแจ้งหนี้ของลูกบ้านแล้วก็ยังจ่ายได้ตามปกติ
อ๋อนี่ก็คืออย่างเหมือนที่ท่านรองบอกปกติใช้ปกติก็คือแค่
ปกติ มีระบบหรือไม่มีระบบก็ต้องใช้อย่างนี้
นายจ้างคือมาแค่มาจ่ายเงินให้ตรงนี้
ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการปกติ
ครับ
ยื่นเอกสารให้ตามปกติ
ครับ
อืม
เอกสารเหมือนเดิม มีหรือไม่มีระบบก็ยื่นเอกสารชิ้นนั้นด้วยคือต้องยื่นนะครับมายื่นมาแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะดำเนินการเพียงแต่ว่าเมื่อไปยื่นแล้วเนี่ยการบันทึกข้อมูลเข้าไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ต้องบันทึกเท่านั้นเองแต่เราเนี่ยเปลี่ยนจากระบบบันทึกออนไลน์เป็นออฟไลน์ก็คือเปลี่ยนจาก
อืมครับ
ระบบการบันทึกเนี่ยให้เป็นระบบ Excel ที่เรามีให้
ครับผม
นะฮะ
อ๋อนี่ก็เหมือนที่กระแสข่าวมา
ครับ
คือมันเป็น ปกติแล้วไม่ว่าองค์กรไหนนะถ้าเกิดใช้ระบบไฟฟ้าไฟดับเนี่ย
ครับ
ดับอยู่แล้ว
ครับ
แต่เรามีแผนสำรองของเราเพื่อบริการผู้ประกันตนหรือว่านายจ้างที่เข้ามาในพื้นที่
ใช่ครับ นั่นครับ ครับเพื่อรองรับความเสี่ยงนะฮะธนาคารหรืออะไรเนี่ยก็ต้องทำอย่างนี้ครับ
ครับ อืม
นะฮะก็ต้องดำเนินการอย่างนี้เรามาดูครับอันนี้เป็นเรื่องของที่เจ้าที่ดำเนินการก็คือดำเนินการเหมือนเดิมมีเอกสารอะไรเหมือนเดิมหมดทุกอย่างก็เป็นเรื่องของฝั่งเจ้าหน้าที่แต่ขณะนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ครับ นะ
แบบแจ้งวินิจฉัย
ครับ
แบบแจ้ง
อันนี้ยังเป็นปกติอยู่นะครับ เป็นปกติที่เรามีอยู่นะฮะ
แบบวินิจฉัย
ครับ ก็คือยังใช้แบบเนี่ยคือระบบทำงานได้ไม่ได้เนี่ยแบบพวกนี้ยังคงใช้อยู่
เพราะอันนี้ก็คือเหมือนต้นฉบับอยู่แล้วที่ว่าต้องมากรอกเอกสารมาทำ
ครับ ถูกต้อง มาทำก็คือบันทึกเข้าไปในเครื่อง
ก็คือที่สำคัญเลยก็คือเจ้าหน้าที่ต้อง
ต้องบันทึก
บันทึกข้อมูลต่อไป
ข้อมูลเข้าเครื่องแต่ข้อมูลตรงนี้ยังอยู่ในนี้อยู่ยังไม่ส่งไปที่กรุงเทพ
ครับ
โดยอัตโนมัติหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังคงอยู่ที่นี่
ครับ
นะฮะแล้วเราตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะส่งจากที่นี่ผ่านอะไรครับระบบอินทราเน็ตของเรา
ครับ
ระบบอินทราเน็ตเราใช้ได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะรวบรวมข้อมูลในนี้ที่เป็น Excel เนี่ยส่งเนี่ยผ่านระบบอินทราเน็ตไปที่ประกันสังคมเพื่อดำเนินการ เก็บเอาไว้เมื่อระบบเกิดขึ้นมาก็เอาไปใส่ในฐานข้อมูลนั้นได้เลย
ครับครับ
ครับ ครับตอนนี้เรามาดูนะครับนี่ทางลูกจ้างก็มาเบิกนะฮะ มาเบิกเงิน
อันนี้ก็คือ เบิกเงินทดแทน
กองทุนทดแทนนะครับ มาวินิจฉัยสั่งจ่ายใช่ไหมครับ นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็ยังทำข้อมูลอยู่ในเครื่องเนี่ยครับ
ก็ยังทำงานเหมือนเดิม
ครับ ครับอันนี้ยังเรียกดูข้อมูลจาก ไหนครับ
อันนี้เป็น
ระบบ
เคสใหม่อะค่ะ
ฮะเป็นเคสใหม่
ค่ะ
นะครับ
เพิ่งบันทึกใหม่
เพิ่งบันทึกใหม่แล้วเครื่องสามารถทำงานได้ไหม
ทำงานได้ค่ะ
ทำงานได้บนระบบ
ข้อมูลที่เราสำรองไว้
เป็นสำรองไว้ฮะ
ท่านรองครับนี่ก็นายจ้างเป็นนายจ้างเป็นยังไงบ้างครับ
นายจ้าง
สวัสดีครับ
คนนี้มาทำอะไรครับ
ก็มาพาลูกน้องมา
มาลูกน้องมา
อ๋อพาลูกน้องมา
สะดวกสบายไหมครับระบบ
สะดวกครับสะดวก
แล้วก็เขาวินิจฉัยเนี่ยที่ได้ข่าวไหมครับว่าระบบมันล่มแล้วมันเนี่ยนึกว่าจะไม่ได้รับการบริการ ได้รับการเหมือนเดิมไหมฮะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับไม่ได้แตกต่าง
อ๋อปกติก็มาที่นี่อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
มาทุกเดือน
ใช่
แล้วเห็นการทำงานก็คือยังใช้ได้อยู่
โอเคครับ
ที่บอกว่ามันล่มวันนี้พี่มาเห็นจริงว่ามันล่มจริงไหม
อืมก็ไม่ผมก็ไม่ได้สัมผัสเพิ่งมาเห็นเพิ่งเข้ามาดูเมื่อกี้มันล่มหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับแต่ก็ยังใช้การได้อยู่ก็รับเงินไป
ครับ
เป็นนายจ้างที่ไหนครับ
อยู่ที่สันปะตองครับ
สันป่าตองนะฮะนี่เป็นนายจ้างจริงนะครับ ไม่ใช่มาเพิ่งมาจริงๆมาดูลูกน้องมาส่งลูกน้องบริษัทอะไรครับเนี่ย บริษัทนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับตัวนี้มันใส่เสื้อมา
ไม่ใช่ ใส่เสื้อมา
ครับนี่ฮะท่านรองครับนี่ก็เห็นว่าระบบที่บอกว่า
ครับ
ล่มหรือว่าได้รับผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือผู้ที่ประกันตนจริงๆ
ครับ
นะครับตรงนี้ท่านรองออกมายืนยันเลยว่าไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับก็มีทั้งท่านหัวหน้าสำนักงานประกันจากเชียงใหม่บรรดาทางท่านหัวหน้าฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับก็ มายืนยันนะครับว่าเรายังยืนยันต่อผู้ที่มารับบริการจากเรานะครับว่าเรายังให้บริการเช่นเดิมนะครับและก็สะดวกสบายเหมือนเดิมครับ
ครับผมครับนี่ก็เป็นคำยืนยันของท่านรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมครับที่ออกมาตรวจสอบหลังจากที่มีกระแสข่าวมาว่าระบบ ของอินเทอร์เน็ตของสำนักงานประกันสังคมนั้นล่มมีปัญหาครับวันนี้ท่านลงพื้นที่มาเองเลยครับมาที่เชียงใหม่เลยนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณท่านรองครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับและนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เป็นเรื่องจริงนะครับที่ท่านรองลงมาสำรวจและทีมงานสำนักงานประกันสังคมได้ลงพื้นที่มาที่แห่งนี้ครับ
ครับ